สวัสดีครับทุกท่าน โอ้ คุณแม่มาแล้วลูก แม่มาแล้วแม่มาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูคุณแม่มาพอดีนะเรากำลังก็จะกลับนะทุกท่าน เดี๋ยวเรา
อืม
เดี๋ยวเราไปแจ้งข่าวดีคุณแม่เลยไป
เออไป
คุณแม่มาแต่ไหนครับผมสวัสดีครับ
เกี่ยวข้าวค่ะสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับผม
วันนี้ได้เจอคุณแม่เนาะ
เออ
อ๋อ
ทุกวันบางครั้งก็ทำงานโอ
โอทีเหรอ
วันนี้นะ
เกี่ยวข้าวมีโอด้วย
มีโอด้วย
โอ้โห
โอ้
วันนั้น
มีโอ
เสร็จจากยายก็มาต่อโอ
เหรอ
โอทีโอ้โหมีโอที
นี้
แล้วแล้วโอที
เมื่อเช้า
ไม่ได้มาดิมาดิมาเห่าแรงรีบ
เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยจังเลย
เออ
รีบรีบรีบ
เออ
สู้
เมื่อเมื่อเช้าเนี่ยผมมาซ่อมจักรยานเอาแล้วมาแล้ว
มาแล้วอ่ะ
เออเอาแล้วเอาแล้ว
ทำไมอ้วนจังวันนี้ทำไมอ้วนจัง
เมื่อเช้าผมซ่อมจักรยาน
ค่ะ
แล้วก็ไปกลับไป ช่วงเอ่อบ่ายมีข่าวดี
ค่ะ
เนื่องจากบ้านของคุณแม่เนี่ยเราทำสักพักแล้วเหล็กมันไม่มีเนาะ เหล็กมันไม่มีแล้วก็รอเหล็กจากผู้ใหญ่ใจดีกำลังส่งมาจากกรุงเทพ แล้วทีนี้ผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าไม่อยากให้รอท่านก็เลยมอบเงินให้ นะสามพันบาท
ค่ะ
ไปซื้อเหล็กทำต่อไม่ต้องรอ โน่นเหล็กเอาลงแล้ว
ดูดูอ่ะ
ไปดู
ค่ะ ค่ะ
ดีใจไหมบ้านจะได้ทำต่อไม่ต้องพักแล้ว
ดีใจค่ะดีใจค่ะดีใจ
เออ เอาละวินาทีต่อไปหมาจะหอง
มันอะไรแม่ไม่ว่างอ่ะลูก
เลยมา
พี่ไปไหน
ให้ก่อน โอ้ไม่ต้องให้เลยเห็นแล้ว ยังเหรอ
นี่นะ เหล็กมาแล้วเหล็กกล่องสาม
เออ เดี๋ยววันจันทร์นั่นแหละวันนี้พรุ่งนี้อาจจะยังไม่ได้มา
อืม อืม
ค่ะค่ะ
บ่ต้องซื้อน้ำแข็งหาเด้อ
เดี๋ยววันจันทร์นั่นแหละ
อ่าแล้วก็
ค่ะได้ยินแต่คุณพ่อบอกแม่ก็เลยไม่ได้เตรียมน้ำไว้ให้
เออ
แล้วก็บอกคุณแม่เนาะช่วงนี้มันหนาว
มันหน้าหนาวถ้าซื้อเจะคองก็ซื้อสิบบาทก็พอเด้อมันหนาว
ใช่ ทีนี้ก็พอ
สักห้าบาทก็ได้ไม่ต้องซื้อ
ค่ะ
ห้าบาทสิบบาท
เยอะหรอก
ครับผม
คุณแม่เล่นเต็มกระติกใหญ่เลย
ห้าบาท
โอ้กูกูกูไม่พอไง
เออ
ก็กลัวทีมงานไม่อิ่ม
นั่นแหละ
ใช่
แม่ก็ได้
และที่สำคัญ
อืม
คุณแม่ใส่กระติกก็กระติก
ใหญ่
กระกระติกใหญ่ไม่พอมันแตกด้วย
เออ
คุณแม่เดินไปดูมีของใหม่มาแล้ว
โอ้ดีใจเลยค่
ไปดู
มีไหนติ๊กเหรอ
ะ
อืม
เออ
ติ๊กไหมมีอีก
เปลี่ยนเด้อเปลี่ยนเอาอันใหม่ที่คนซื้อให้เด้อ
นี่ที่ตอนไหนไม่เช้าเหรอ
ตอนนั้นก็
หลังเขาผู้ใหญ่ใจดีก็ส่งมา
เหรอ
ใช่คอยก็ไม่รู้ว่าของข้างในคืออะไร
อ๋อเหรอ
คอยก็ไปให้น้องเขาแกะเมื่อเช้านี่
เหรอ
ใช่ ไหนอะกระติกเอามาโชว์แม่หน่อยสิลูก อืม
ติกสวยไหนคะ
กระติกอันใหม่มาแล้ว
โชว์สิลูก
โชว์โชว์กัน
เอามาสิ
คุณแม่เอาอันนี้ใส่น้ำแข็งเลยต่อไปนะ
โอ้สวยมาก โอ้ดีใจมากเลยค่ะขอบคุณ
ไม่
โอ
มากเลยค้่ะ
สีสีสวยเลย
อ่า นี่นะกระติก
สวยจัง
กระติก
ให้ทีมงานกินน้ำที่สะอาด <laughs> ค่ะขอบคุณมาก
อืม เออ
อ่า
ครับผมครับผมครับ
นะคะ
นี่นะ และที่สำคัญ
นี่เหรอ
คุณแม่ดู
ค่ะ
ดูจักรยาน
ปั่นจักรยานให้ลูกเจ้าใหม่เลยได้มีขาตั้งเลย
โอ้ใครซ่อมให้คะนี่
นี่แหละ
ได้
ทีมงานเห
คนนี้แหละ
ดู
รอ
ไอ้ใน
จักรยาน แต่ว่า
สวยพ่อเขาซ่อมไม่ได้
เล่น
แต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งที่ผมก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
เลย
ก็คือบันไดมันตรงเนี้ย
โอ้พ่อเขาใส่ไม่ได้ค่ะ
มันมัน มันคนละรุ่นกัน
ตัดตัดเชื่อมเลย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าตัดเชื่อมเนี่ยไอไอเราเชื่อมปุ๊บมันความร้อนมันมันจะละลายไอ
อันตราย อันตรายเฮ้ยเอาไปนี้แหละ
แม้มันมันจะละลายไอตรงนี้อ่ะ มันเป็นพลาสติกไงมันจะละลายมันโดน
ได้
ตู้เชื่อมนะ
สวยสวยลูก
อ่ามันตัวนี้มันคนละรุ่นกันมันก็เลยเปลี่ยนไม่ได้
มีบ้างที่เปลี่ยนเนี่ยมีเบาะมีแฮนด์
ค่ะสวย ปานจักรยานใหม่เลยค่ะ
ปั่นปั่นจักรยานใหม่เลยเหรอ
อืม
ปานจักรยานใหม่เลย
มีที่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 
เหยียบ
เบาะพักเท้า
อ่า
เบรก
อ่า
เบาะ
อืม อะไรอะไรอะไร มันบ่เอามันบ่
แฮนด์
อ่า
เบรก
อ่า
เป็นหน้าเบรกหลังเนาะ
ตะกร้า
ตะกร้าด้วยโอ้โห
สวย เหมือนสวยทั้งคันเลย
เหมือนรถใหม่เลย
เหมือนเริ่ม
นี่เสียดายตรงนี้เปลี่ยนไม่ได้ไม่งั้นนี่ใหม่มากเลย
โอ้เนาะ เออ
อื่นก็ไปรับจ้างอีกบ่
ไปจ้าแม่ไปเรื่อยๆ
ที่เสียหายหรือเปล่านี่
นี่ฮะ
อันนี้มันเป็นของรถแต่งนะนี่
คือว่าออเดอร์แม่น่ะเขาสั่งไหมก็
มือ มือง่ายเหรอ
ไม่ได้ดิ
สั่งแต่ว่าไปเกี่ยว
ผมหมุนเอาอันนั้นมาขัดอย่างดีเลย
โอเค
ไปอยู่ไส
พอดีมีงาน
อืม
พรุ่งนี้จะไปพรุ่งนี้
ใกล้ๆนี่บ่
ตรงบ้านห้วยกอกหนองเค็มพรุ่งนี้
คุณ
ตัวนี้จุงโกยเนาะต้องรีบก่อน
อืมมีก็ไป
ค่ะ
เดี๋ยวข้าวเขาจะหมด
แม่แม่
คือ คือพรุ่งนี้
ช่วงนี้รถเกี่ยวไม่ได้
พรุ่งนี้คุณแม่รู้สึกว่ามีงานชนกันนะ
ค่ะ
มีคนจ้าง
มันเขาก็สั่งหอยเขาก็สั่งแต่คุณแม่ไม่รู้ว่าจะเลือกเอาอันไหนเลือกอย่างเดียว <laughs> เอาไว้ก่อนเอา
อืม เอาหอยไว้ก่อนหอยไว้ก่อนหอยไว้ก่อน เกี่ยว
ไปรับ
ตัวมันเยอะ
ข้าวก่อน
อืมไปรับจ้าง
ก่อนแม่
ผมแนะนำให้
เกี่ยวข้าวก่อน
ค่ะ
ตอนเนี้ยคุณแม่เนี่ยมีออเดอร์
เอาให้มันหมดก่อนหน่อไม้ไว้ทีหลัง
หน่อไม้ก็มีออเดอร์หอยก็มีออเดอร์ เลขล่าสุดเขาสั่งมัน
อืม
นะเขาสั่งมันกี่กี่บาทไม่รู้
ค่ะ
แล้วคุณแม่ก็มีออเดอร์รับจ้างเกี่ยวข้าวอีก
มันมันมันแซงเหรอ
ค่ะ มันแพง
เออ คนไปไปขุดเอาในป่า
อ๋อ ใครใครสั่ง
นี่ร้านค้านี่เพิ่นสั่งเมื่อกี้นี่
ร้านค้า ร้านค้านี่
บ้าปทองมันแซงเยอะมันแซงเยอะทีนี้มันแซงเนาะ
จะ
อืม
มันแซงที่เรากินเซนนมเกนหน่อไม้อ่ะ
มาแพงเยอะ
อืม
ค่อยไม่เคยกินเลย
โอ้
ร้านค้าป่องก็สั่งหน่อไม้
อร่อยอร่อยตาย
อืม
ต้มกับ หอยแต่แม่ไม่มีเวลาแม่เลือกเกี่ยวข้าว
เดี๋ยว ว่าพาไม่ได้ไปขุดมันมาแซงเด้
เดี๋ยวสักสักวันให้แม่ว่างก่อน
อ๋อ
ค่ะ
ก็เพราะถามตอนแรกก็ว่าจะโทรมาถามคุณแม่อยู่ว่า คุณแม่วันพรุ่งนี้ไปขุดมันหรือเปล่าจะได้ตามไปถ่ายแต่ว่า
อ๋อ
ค่ะ
คุณแม่บอกเอาไปรับจ้างเกี่ยวข้าวเนาะ โอเค
อ๋อ
นะคุณแม่น่าจะแยกร่างได้นะเปลี่ยนแยกร่างไปสักสามคนอีกคนหนึ่งไปรับจ้างอีกคนหนึ่งไปขุดมัน
เออ ร่างร่างร่างเดียวก็ไม่ไหวแล้ว
ค่ะแม่ก็อยากอยากแยกร่างเหมือนกันแยกไม่ได้
<laughs> วันหนึ่งเพราะว่ารายได้เป็นพันอ่ะ
เออเหรอ
แม่ไม่ค่อยได้เจอทีมงานเลยแม่ว่า
เออไม่ได้หรอกนะ
เออ
มาไม่ค่อยจะพบ
ก็ลุย
เออ
กลับเร็วจัง
ไม่เป็นไรหาเงิน
อืม
เพราะว่าช่วง
หาเงินก่อน
แต่วันนี้น่ะ บุญมี ได้พบทีมงาน
เออ ผมก็เพิ่งจะมาส่งเหล็กเมื่อกี้นี่
เออเออ เออมาถึงนี่เลย
ไปซื้อเหล็กอยู่เท่า
เหรอคะ
มาแต่
เทน
โอ
เท้าเทน
คุณได้นี่ค่อยกลั
ไปซื้อเหล็ก
้
บมาไหน
มาตั้งแต่บ่ายโมงเพิ่งกลับมานี่
เออแยกย้ายกินข้าวไก่ซุปนี่นางแล้วแล้วก็ไปซื้อเหล็กนี่
เออ
โอ้
เพิ่งมานี่
โอ้โอ้
แล้วก็แจ้งแจ้งคุณแม่เลยว่าเราจะมาทำช่วงประมาณวันไหน
อืม
ยังไม่รู้เลย
มาไม่รู้เลยเอ้าวัน จันทร์อังคารนั่นแหละเอ้า
วัน
วันจันทร์หรือวันอังคารคะ
ไม่แน่ยังไม่แน่ใจเหมือนกันรอดูทีมงาน
โอ้
อ่า
เพราะทีมงานมาสู่ก็มีธุระด้วยไปมี
จะได้รู้ว่า
อ่า
ธุระด้วย
จะได้ซื้อน้ำแข็งให้
คือคือตอนนี้เรามีเหล็กแล้วแต่ไม่สามารถทำต่อให้คุณแม่ได้เนื่องด้วยทีมงานเรา
ยังไม่ครบกลับบ้านด้วยมีธุระด้วย
วันนั้นเราบอกว่าเหล็กมันไม่มีเราก็ต้องรอก่อน
ค่ะ
รอเหล็กจากกรุงเทพเขาส่งมา
อืม
แล้วทีนี้ผู้ใหญ่ใจดีเขาไม่อยากให้เราหยุดงานเขาก็เลย
อืม
ท่านก็เลยแม่ตามอบเงินให้ไปซื้อเหล็กที่จำเป็นต้องใช้เฉพาะหน้าก่อนอันนี้เราก็ไปซื้อมาแล้ว แล้วทีนี้ ทีมงานเราแยกย้ายกันไปแล้วเนาะเพราะว่าเราบอกว่าเราหยุดก่อนช่วงนั้น
อืม อืม
แล้วก็แยกย้ายกลับบ้านกันไปกันมาแล้วก็เลย
ไม่วันจันทร์ก็อาคารแหละสองวันนี้แหละ
เออเราก็เลยเหลือกันสองคนแล้วก็รอกันเนาะ
ครับผม ครับ
เออ
ก็
รอให้ครบก่อนเนาะ
เออ
เออรอครบทีมก่อน
แข่งกันต้องซื้อไปก่อนเนาะ
ก็เหมือนแม่นี่แหละ
อืมน้ำแข็งก็ไม่ต้องซื้อหรอกไม่เป็นไร
แข่งก็ต้องซื้อ
ก็เหมือนแม่นี่แหละ
เดี๋ยว
จะไปมันแซง
อืม
เดี๋ยวก็ไปหนอไม้ <laughs>
เออ
อืม
ไปเกี่ยวข้าวเลือกเอาอย่างเดียว
แต่ผักเซง ไอหัวมันเซนหน้าหน้าหน้าขุดอะ
อืม
เหรอ
ว่าโซนไม่ค่อยมีมีนี่ผู้ทองดังๆแต่ผู้ทองนี่แหละ
เจ้ารู้จักหมดเนาะ
อืม
ค่ะ
โอ้ค่อยยุคค่อยนั่นนี่
นะ
ค่อยไม่รู้จัก
ค่อยมันธรรมดาค่อยนะ
เป็นยังไงกินกินมัน
เหรอ
ไม่ได้กินเอาให้แม่ย่า
แซงวันนั้น
ก็นึ่งก็ได้แกงใส่หน่อไม้ก็ได้มันเซง
ฉันไม่เคยกินฉันก็บอกกล้า
เหรอ
เอาให้แม่ย่าหมดเลย
อืม
โอ้
เออ
นั่นแหละ
นี่นะทุกท่าน
คนเคยกิน
ทางขุดเอา
ก็ ดีนะ นะลูกคุณแม่ก็นึ่งข้าวรอ
คนหนึ่งไปเล่นแล้ว
ซุกเลยบ่เบิ้ง
อ่า
อ่า
แล้วบ่ไฟหัน
วันนั้นมาก็ลูกนึ่งข้าวสวยเรียบร้อย
อืม
คุณแม่มาก็จะทำกับข้าวเลย
อืม
อืม
ไปร้านค้าถ้าไม่มีกับข้าว
อืม
คุณแม่ก็หาตังค์แบบนี้แหละ
อืม
อืมดีแล้วแหละเนาะ
แม่ไม่งอมืองอเท้า
นี่นะ
ถูกต้อง
คุณพ่อหยุดงานก็หยุดตั้งสามวัน
ดีมาก
เอาตังค์ที่ไหน
อืม
อืมรายจ่ายมีทุกวัน
<laughs> ค่ะ
ต้องลูกไปโรงเรียนทุกวัน
คุณพ่อไปทำงานหรอวะ
เมื่อเช้านี้ให้ลูกไว้ห้าสิบบาท ให้เขากินก๋วยเตี๋ยว
อืมห้าสิบหรือสี่สิบ
แล้วก็ซื้อแฟบซักผ้า
เฮ้ยเมื่อเช้าบอกว่าสี่สิบนี่เอาแล้ว
ใครโกหก
ให้ห้าสิบนะ
เนี่ย
เหรอเอาแสดงว่าซื้อขนม
แสดงว่าเพิ่นไปซื้อแฟบ
ต้องใส่ซื้อแฟบ
ฮะ
ซื้อแฟบสิบบาท
เนี่ย
อ๋อซื้อแฟบสิบบาทก็เลยเหลือสี่สิบผม
ค่ะ
แบ่งกับน้องคนละยี่สิบ
ก็เลย
ค่ะ
ผมก็เลยเลี้ยงเกาเหลาซะ
ค่ะค่ะ ก็แบบนั้นแหละแม่
เออ
ก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ซื้อหรอกวันนี้ค่อยซื้อกับเราให้กินนั่งกินด้วยกัน
เนี่ยเอาคืนให้แม่เลย
<laughs> ไม่
ไม่
ไม่ใช่ไปซื้อขนมหรอบอก
ออมออมไว้ออมไว้
ขนมก็เอาให้ได้
โอเคนะครับผมก
น้ำโค้กก็ซื้อ็ให้ได้วันนี้น่ะ
เออ
นี่
วันนี้ครับประมาณนี้ครับผมไปแล้ว
ไปเราก็จะเดินทางกลับเนาะ
ครับผมครับ
ตามเลยเด้อไป
ครับเดินทางเ
เอาเหล็กมาส่ง
แล้ว
ดินทางกลับครับผม
โอ้จังหวะเจอกันพอดีเนาะ
ดูไปได้หนูเลย
โอเค
ค่ะ
โอเคนะครับผม
นะก็ฝากไว้เท่านี้ท่านสวัสดีครับ